ข้าคือเสี่ยวหลง จอมยุทธแห่งหุบเขาเงาพิรุณ แต่วันนี้ข้าได้พบกับคัมภีร์ลับของสำนักเข้า ที่นี่มัน ที่ไหนกันเนี่ย
เมื่อเจ้าค้นพบความสุขจากการฝึกวิชาแห่งการสื่อสารทั้งหกสำนัก วันนั้นเจ้าจึงจะได้กลับบ้านตามปรารถนา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนัก ซี เอ็น เอ็ม ที่นี่คือสนามรบของคอนเทนต์ดิจิตอล
ข้าเคยรบกับศัตรูนับพัน แต่ว่าไม่รู้จักไอ้แฮชแท็กเนี่ย
ก็เพราะคอนเทนต์มันเร็วกว่าเพลงดาบ ไหนดูซิ เจ้าโพสต์อะไรลงไปบ้าง
เฮ้ย
มาดูนี่
เฮ้ย
คนเลื่อนฟีดเร็วกว่าเจ้าใช้เพลงดาบซะอีก
อ๋อ อ๋อ
ก่อนอื่นเจ้าต้องศึกษาพฤติกรรมคนดูก่อน
อ๋อ โอ้
ดูนี่
อ๋อโอ้โห นี่เหมือนข้าได้ฝึกคุมกระแสของลมปราณอ๋อ
ซี เอ็น เอ็ม ไม่ได้แค่โพสต์สนุก แต่เราสร้างกลยุทธ์ สื่อสารอย่างมีเป้าหมาย
แบบนี้ข้าคงต้องฝึกให้ถึงขั้นไวรัล
จัดไปน้องชาย มุมกล้องต้องฟาด เสียงต้องแน่น แก แกคือเสี่ยวหลงใช่ไหม
นี่ท่าน เป็นเซียนยุทธด้านเสียงใช่หรือไม่
ไม่ใช่แค่เสียง แต่พี่เซียนตั้งแต่พอดแคสต์ยันซีรีส์จับไมค์แล้วไประเบิดความคิดซะน้องชาย
อ่าข้าเนะวันนี้อ่าอ่าจะมาสอนอ่าท่าไม้ตายอ่าท่ากระบี่มังกรจากหุบเขาเงาพิรุณน่ะ <laughs> ขอบคุณครับ
อยากโดนท่านพี่สอนจังเลยมีความหล่อมากมายเลยทีเดียวเชียว
เย้ เขินเลย
กับข้าเถอะ
นี่แหละ ตัวจริงต้อง live stream
ฮะน่ะนี่มันศาสตร์แห่งเสียงศาสตร์แห่งภาพ
เพราะที่นี่คือ Broadcasting and Streaming Media Production จะซีรีส์พอดแคสต์หรือจัดรายการ ก็จัดไปเลยน้องชาย
เธอจะไม่ทิ้งฉันไปใช่ไหม จีจี ฉันไม่ทิ้งเธอแน่นอน ป๊อปปี้ ฉันรักเธอ จีจี
ฮะ แม่นางผู้นี้ เหตุใดแค่คุยกับสิ่งไม่มีชีวิต จึงทำให้ข้าอินได้ถึงขนาดนี้
คุณหนูจีจี้
เฮ้ย
เจ้าเปล่งประกายเหนือแสงสปอตไลท์ น้ำตาของตุ๊กตานั้นช่างงดงามยิ่ง สมแล้วที่เป็นทายาทตระกูลนิเทศสาธยาภรณ์พีเอกรลงละครดีดี
นี่เจ้า เจ้าเป็นใคร เดี๋ยวนะ ทำไมเจ้าหน้าคุ้นๆ
ข้าคือ นักศึกษา พี เอ ผู้ฝึกฝนศาสตร์แห่งการเคลื่อนไหว อารมณ์ และพลังเวที ในโลกจริง เจ้าอาจเห็นแค่ตุ๊กตามือ แต่ในเวที พี เอ มันคือเป็ด ชื่อป๊อปปี้ ที่กำลังจะบินไปดาวพฤหัส
โอ้โห มนตราแห่งการแสดง
สำนัก พี เอ ไม่ได้สอนให้แค่แสดง แต่สอนให้เข้าใจมนุษย์ ทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึก
สำนักผีเอ ทำข้า น้ำตาแตกเลย โอ้โห หรือว่านี่จะเป็น ศูนย์ควบคุมยุทธการเหรอ
ไม่ใช่ ที่นี่คือสำนักอีเวนต์
อ่าสำนักอีเวนต์เหรอ
เพลงเปลี่ยนเป็น emotional build up ยิงไฟพายที่จุดสี่ห้าเอาให้มาสอนต่อยไปเลย เยี่ยม
แต่ทำไม แค่จะเปิดงานท่านต้องคิดเยอะขนาดนี้
เพราะเราน่ะจัดความรู้สึกไม่ได้จัดแค่เวที
โอ้โหแบบนี้ก็เหมือนเนรมิตความรู้สึก และควบคุมจิตคนดู ว้าว
อีเวนท์ที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่เวทีอลัง แต่มันคือเบื้องหลังที่แม่นยำยิ่งกว่าเพลงดาบ
หน่วยมังกร พร้อมปล่อยหมอกเวที
Welcome to ซี ดี อี โปรดเลือกตัวตนที่คุณอยากจะเป็น
อะไรคือเลือกตัวตนเนี่ย ข้าก็คือข้าไง
ซี ดี อี ไม่ได้แค่เล่าเรื่อง แต่เราสร้างประสบการณ์ที่ทำให้คนดูรู้สึกได้ ใส่นี่แล้วเล่าเรื่องของเจ้าให้โลกรู้ ผ่านมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น
อืม อืม โอ้ อืมโอ้ โอ้ ที่นี่ ที่นี่มัน ที่นี่ที่ไหน ฮะ โอ้
ที่นี่เราสร้างสรรค์ประสบการณ์ผ่าน เอ อาร์ วี อาร์ Story Engine ทุกเทคโนโลยีทำให้เรื่องกลายเป็นความรู้สึก
ข้าคือเสี่ยวหลง นักเล่าแห่งยุทธภพ
And action!
โอ้ baby I'm hungry love
Hungry Love อะไร มันคืออะไร
ก็ข้าหิว และข้าก็รักนาง
คลิงจากใจมาบร
โอเค โอเค let me break it down. ไอ เอ็ม ไอ ไม่ใช่แค่การเล่นกล้อง แต่มันคือการสร้างประสบการณ์ระดับโลกด้วยไอเดียบ้าๆ ที่โปรสุดๆ
ข้าข้าอยากเล่นฉากรัก แต่นี่ดูเหมือนข้าได้เป็นจักรพรรดิแห่งสื่อ
ที่ ไอ เอ็ม ไอ ไม่ได้ให้แค่กล้อง แต่ให้จักรวาลแห่งการสร้างสรรค์
ข้าเดินทางข้ามยุทธภพมาเพื่อกลับบ้าน แต่ตอนนี้ข้ามีบ้านอีกแห่งที่ชื่อว่า นิเทศศาสตร์ หรือบางทีข้าอาจจะไม่อยากกลับแล้วเลย
ในที่สุดเสี่ยวหลงก็ได้ค้นพบกับเส้นทางความสุขของตัวเอง และสำหรับใครที่อยากมาค้นพบความสุขและความสนุก ก็มาเจอกันได้ที่งาน BU Open House สองพันยี่สิบห้า นิเทศ GEN สุข สนุกทุกจังหวะ